กินข้าวด้วยกันเด้อ แหนมปลา ส้มปลา ไข่เป็ดต้ม
มาจากไหนไข่เป็ด
เป็ดก็มาจากสวนโคกหนองนาเป็ดอีเหลียง กำลังเริ่มไข่แล้ว มากินข้าวมาทำอะไรวันนี้ยาย ทำรุ่นอ้อย
ลำรุ่นอ้อยว้าผัวก็พาลำบาก
อะไรน้ำพริก
พ่อบ้านพาลำบากหลาย
น้ำพริกกินกันง่ายๆเอา
จากเป็นแม่ค้าทุเรียนก็พามาทำป่าอ้อยอะ
เออ
สวัสดีจ้า
กินกันในไร่เสื้อขาดพี่น้องเอ้ย ไม่เป็นไรหรอกชาวสวน
เขาจะได้รู้ว่าเป็นชาวไร่
อันนี้น้ำพริก
เกิดมาชีวิตหนึ่งแสดงหลายบทบาทมาก
เดี๋ยวแกะไข่ดู ไข่เป็ดอีเหลียง เลี้ยงเอง
บอกให้ด้วย เด็กก็มี
ได้อยู่ เป็ดอีเหลียง อยู่ในสวนโคกหนองนา เดี๋ยวเด้อขออนุญาตแกะก่อน
เอาน้ำกินก่อน ขา
วันนี้มา ถากหญ้าในป่าอ้อย อากาศมันแล้ง ฝนไม่ตก ก็มาถากหญ้าไปก่อนรอใส่ปุ๋ย ถ้าฝนตกก็ใส่ปุ๋ยกัน ช่วงนี้ทุเรียนก็
พักไว้ก่อน
เว้นระยะสักอาทิตย์ก่อน เพราะว่ามีธุระ
ต้องเอางานก่อนเนาะ
มีธุระไป ไข่เป็ดอี้เหลียง
โอ้ เนี่ย น่ากินค่ะเรื่อง
เลี้ยงแบบธรรมชาติ กินแกบกินผัก
คือลำ
กินลำกินลำกินผัก ต้นกล้วยหั่นให้เขา ไม่ได้ใช้หัวอาหาร ก็ปล่อยแบบธรรมชาติ ไม่เร่งรีบ พอเขาอายุโตเต็มวัยแล้วเขาก็ไข่ให้เราได้กิน ข้างหลังก็จะเป็นป่าอ้อยทั้งนั้นนะพี่น้องอยู่นี่ อันนี้มากินข้าวเช้ากันเด้อ กินกันง่ายๆ ท้ายรถ กินกับแม่บ้าน อันนี้ส้มปลา
ไม่มีพริกเหรอ
ส้มปลาพริก <laughs> พริก
ลืมเอาพริกมา
พริกอันนี้ส้มปลา ส้มปลา
กินข้าวป่ากันจ้า
กินข้าวป่ากัน ป่าอ้อย
ป่าของแท้
นี่ก็มีอะไรเนี่ยหมูพวง
หมูพวง
หมูพวงด้วย อย่างละนิดละหน่อย
อืม
วันนี้อากาศ ไม่ร้อนเท่าไหร่ตอนเช้านะเมฆเยอะอยู่ แต่ก็ไม่ตกนะ เมฆเยอะแต่ก็ไม่ตก ทางไหนตกมั่งเนาะเนี่ย ตกก็ตกดีๆอย่าลมเนอะ ไข่ลูกใหญ่อยู่นะ ไข่แดงก็ นู่นนะโอ้
ไข่ใหม่อยู่เนาะ
แม่บ้านขยับมา มาเห็น เดี๋ยวจะว่าตัวปลอม
เห็นแต่แขน เดี๋ยวไปถึงบ้านถามว่าไอ้ใครอ่ะ
ส้มปลาพี่น้อง ในมือเลยเด้อ เนี่ยห่อเบ้อเร่อเลย ห่อเท่าไหร่นะ ในบ้าน
10 บาท
ห่อละ10 บาทพี่น้องเบ้อเร่อเลยนะ
อร่อยมาก
แล้วก็อร่อยด้วย ลองกินเลย ลืมพริกลูกโดด
อืม
แต่ว่าก็มี พริกแทน
มันก็แจ่ว
มาหาข้าวเช้ามากินด้วยกันเด้อพี่น้องก่อนทำงาน นั่น
ไม่ต้องใช้ถ้วยใช้ชาม
กินกันแบบ ง่ายๆจานชามไม่ต้อง
เหนียว5 บาท
จิ้มแจ่วพี่น้องจิ้มแจ่ว มาจิ้มแจ่วด้วยกัน
ไม่ส่องเขาให้ดู
ข้างหลังก็จะเป็นเขาพี่น้อง เขาก็ทำเลดีอยู่นะ อยู่ติดเขา แล้วก็มีป่าอ้อย อากาศก็ครึ้มๆ วันนี้ ทำงานได้หลายอยู่หรอก ทำไปนะ ชีวิตชาวไร่ชาวสวน ขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตามรับชมเด้อพี่น้อง บางคลิปก็อาจจะผิดพลาดไปมั่งก็ขออภัยด้วย โอ้ ลูกใหญ่อยู่นะ เป็ด กินจุกหลายจะทำงานไหวไหมล่ะแม่บ้าน
ไข่แดงเยอะ
<laughs> เออ จะไม่ได้นอนซะเลย
ขยัน
กินข้าวเหนียวด้วยพี่น้องเอ้ย
<laughs> สงสัยเมาข้าวเหนียวแน่
ไม่ไหวก็กลับบ้านนะเรา <laughs> ไปตั้งหลักที่บ้าน ปลาส้ม
จะกินข้าวเจ้ามากินข้าวเหนียวทำงาน
ช่วงนี้ก็พักขายทุเรียนพี่น้อง ทุเรียนชาวสวนแถวศรีสะเกษ แถวภาคอีสานออกเยอะนะช่วงนี้ อยากลองไปอยู่ แต่ยังไม่กล้า ไม่รู้จักใครเนาะ
ใครมีตรงไหนดีๆ ก็แนะนำให้นะ
ใครรู้จักสวนทุเรียนภาคอีสานที่ว่าดีๆ ก็แนะนำได้เด้อพี่น้อง บางทีเราไม่รู้จักเนาะ เราไม่มีคนรู้จักไปเอา อย่างเป็นพ่อค้าไปเอานี่ก็เสี่ยงนะพี่น้อง ถ้าเราไม่รู้จักไม่คุ้นกันน่ะ ความเสี่ยงเยอะ ขายทุเรียน
ความเสี่ยงสูงทั้งต้นทุนทั้งคุณภาพ
ใช่ เพราะว่าของมันอยู่ข้างในเนาะ ถ้าไม่เก่งไม่รู้จักทุเรียนไม่สัมผัสจริงๆ นี่ มือใหม่นี่เจ็บมาเยอะเลยพี่น้อง
กินข้าวเหนียว <laughs>
โอ้ ฝูงบินต่ำกวนพี่น้อง ฝูงบินต่ำก่อกวน กินข้าวด้วยกันเด้อ ดูคลิปจบแล้วก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยเด้อพี่น้อง เออ ไม่ใส่
อิ่มแล้ว
กินข้าวป่าพี่น้องวันนี้ ข้าวป่ากัน
ได้ไหม
พอละ แค่นี้ก็อยู่ได้แล้วพี่น้อง
ตอนนี้ต้นทุนเท่าไหร่ 30 บาท
ข้าวเหนียว 20
50 บาท ไข่ของเจ้าของไม่ได้คิด
มื้อนี้ 50 บาท กินสองคน อิ่มเลยพี่น้อง ไข่ของตัวเอง ของเจ้าของ ซื้อข้าวเหนียวกับแจ่วหนูพวง แล้วก็ส้มปลา
ขยะอย่าเอาทิ้งในสวนนะ เอามาใส่
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะให้ดู
เก็บขยะ
กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆ ด้านนะพี่น้อง
ขยะก็ไม่ทิ้งในสวนนะคะ เอาไปกำจัดที่อื่น
ดูคลิปแล้วก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ลองกินดูชาแนลเลยเด้อพี่น้อง ไป เดี๋ยวเราลาด้วยภาพบรรยากาศภูเขา เนี่ยป่าอ้อยกำลังเขียวเลย
มาดูเขา
ดูเขา โน่นครับพี่น้อง ข้างบน
หลังเขามีวัด
บนเขาหลังเขาฝั่งนู้นก็จะเป็นวัดครับพี่น้อง วัดแล้วก็มีหลวงพ่อเขาจะรักต้นไม้ เขาก็จะปลูกต้นไม้ ดูแลรักษาต้นไม้อย่างดีเลย อุดมสมบูรณ์
ในป่า
เนี่ยบรรยากาศก็จะประมาณนี้พี่น้อง กินข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้อง จะได้ทำงานต่อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ